สวัสดีครับคุณพูน
ครับผมสวัสดีครับ
นะครับเดี๋ยวคลิปนี้มาดูนี่ดีกว่าผมอยากจะให้ดูบอนไซยี่จิ๋วนะ
ครับผม
โมกหนูลาไม้ไม้นิยมตลอดกาลเนาะ
ใช่ครับใช่ครับ
อันนี้อันนี้สร้างตั้งแต่โบราณแล้วโมกหนูลาเนี่ยเพียงแต่ว่าบางครั้งก็พุ่งขึ้นมั่ง
ใช่ครับ
ความนิยมบางครั้งก็ลดลงมั่งแต่ตอนนี้นิยมมาก
ครับ ครับ
นะครับ
ครับ
ในยุคในยุคก่อนก็โอเคนะคุณพุทธในยุคนี้แข่งกันสูงนะ
ใช่ครับยุคนี้ต้องแบบแข่งกันแบบในระดับแบบทุกอย่างเลยครับตั้งตั้งแต่ลากขึ้นมาเลย
นะฮะ ทุ่มทุ่ม ทุ่มสุดฝีมือ
ใช่ครับทุ่มสุดฝีมือ
นะเดี๋ยวมาดูของคุณพุทธบ้างนะครับเป็นไงบ้างต้นนี้นะ
แต่ละค่ายเขาครับผม ก็ ก็ดูดูเทียนกันมาเยอะแล้วฮะวันนี้ก็เลยมาให้ดูโมกนะครับ
นะครับอันนี้อันนี้จบยังโครงสร้างหลัก
ก็ยังไม่จบครับผมตอนนี้ประมาณสัก แปดสิบเปอร์เซ็นต์ แล้วฮะเหลือปิดยอด
กี่เขียงแล้วครับเนี่ยหนึ่งสองสามสี่ห้าหกเจ็ด
หก หกเขียง
หกแล้วหกหกกิ่งหกกิ่ง
ใช่หนึ่งสองสามสี่ห้าหก
สาม
ครับ
โหละเอียดยิบเลย
ใช่ครับ
นะครับดูรายละเอียดสร้างไปด้วยเลยนะครับเป๊ะเลยนะละเอียดยิบเลย
ใช่ครับ ดูครับ
โอ้โหนะให้ดูในรายละเอียดว่าการสร้างไม้มันต้องละเอียดอย่างนี้จริงๆนะครับไม้จิ๋วที่ในยุคต่อไปนะ
ครับผม
ยุคปีสองพัน สองพันยี่สิบสามเนี่ยยี่สิบสี่เนี่ย
ใช่ครับ
แต่ก่อนอาจจะไม่เท่าไหร่นะคุณบุญนะ
ใช่ครับผม
ตอนนี้ตั้งแต่รากเลยเนี่ยดูดูรากก่อนอันดับแรกเริ่มต้นตั้งแต่รากถูกไหมครับ
ใช่ครับ รากนี่ รอบด้านเลยครับ
นะต้องต้องต้องสวยตลอดนะครับสวยรอบแล้วก็สร้างกิ่งหนึ่งกิ่งสองนี่ทรงต้นมาตรฐาน
ใช่ครับ ใช่ครับ
ทรงต้นเกี้ยวนะ
ส่งต้นมาตรฐานครบทุกกิ่งเลยครับยัน
ครบทุกกิ่งนะฮะทิศทางตรงเป๊ะ
ใช่ครับหนึ่ง
หนึ่งสองสามหลังสี่หน้าห้าหน้าหกหลัง
สอง สาม สี่ห้าหก
แล้วก็มีเจ็ดด้วยนะครับแถมเจ็ดให้อีก
รอเจ็ด ครับ มีเจ็ดแล้วก็แปดแปดแปดไปหน้าเก้ามาหลังแล้วก็สิบขึ้นยอดครบ
ในส่วนยอด โอ้โห นะคือคือแม้กระทั่งยอดยังไล่เลย
ไม้จิ๋วแต่ครบสิบกิ่งใช่ครับไม้จิ๋วแต่ว่าตำแหน่งกิ่งครบสิบกิ่งครับ
โอ้โหนะเวลาไปแข่งขันกันเนี่ยนะฮะต้องแข่งทุกอย่างนะครับตอนในยุคใหม่นะ
ใช่ครับ ใช่ครับ
ยุคสมัยตอนนี้นะฮะนี่เป็นเป็นไม้สองพันยี่สิบสามนะ
ครับ ใช่ครับไม้ชุดนี้สูง
นะครับยี่สิบสามต่อไปยี่สิบสี่หนักกว่านี้มั้งผมว่าแข่งขันเนี่ย
ใช่ครับสูงไม่เกินสิบสองเซนไม้ชุดต้นนี้ใช่ครับ
สิบสองเซน นะก็
วัดจากความสูง
เออนะก็ก็อยากให้ทุกคนสร้างไม้ที่ที่มันสวยแล้วมันจะได้มีคุณภาพนะคุณพุทธนะ
ใช่ ใช่ครับ ยิ่งยิ่งจิ๋วยิ่งท้าทายยิ่งสร้างยากครับ
แข่ง เออมันสมศักดิ์ศรีด้วย
ใช่ครับ
คนชนะก็เอาโอเคละเรายอมรับคุณเลย
ใช่ครับ
เออนะ
คือไม้ใหญ่มันมันสร้างมันสร้างง่ายแต่ว่ามันจบยากแต่ไม้ไม้เล็ก ไม้จิ๋วอ่ะ สร้างยาก
ครับ
แต่จบง่าย
เออจบง่ายเพราะว่ามันมันมันองค์ประกอบมันน้อย
เราใช้เวลาใช่ครับ ใช่ครับ
เล็ก
ใช่ครับ
แต่ว่าแต่ว่ามือเนี่ยเข้าไม่ได้เลยต้องใช้เครื่องมือคุณพูดใช้เครื่องมือตัวไหนบ้างครับเมื่อกี้
ระยะเวลามันน้อยลง อ่าผมใช้เป็นครีมจับเส้นเลือด
ครีมผ่าตัด
ใช่ครับของของหมอของโรงพยาบาลนะครับ
ของหมอเลยนะฮะเตรียมไว้เลย นะเพราะนั้นต้องไปหาซื้ออย่างนี้จริงๆนะครับเวลาจะเข้าลวดนะครับ
ตัวนี้ ใช่ครับ ใช่ครับต้องใช้ตัวนี้จับครีมจับลวด
นะ นี่คือก็ให้ให้เป็นแรงบันดาลใจนะ
พัน ครับ
สร้างไม้เงี้ยเหมือนมันเหมือนเรื่องเราเลี้ยงไก่ชนน่ะจะไปชนกันนะท้าทายกันแล้วตอนนี้
ครับ ครับผมก็
เป็นไงเป็นไงไอ้ของดี
มีโฆษณาหน่อยนะครับยาทาแผล
ได้ เออ
นำเข้าจากเวียดนามของแท้ครับจากเวียดนามเลยครับ
ไม้เหยียนไม้เหยียน
ตัวนี้ ใช่ครับ
ชื่อว่าไม้เหยียน <laughs> ผมอ่านเอง
ไม่ อะไรไม่รู้
เอ้ย ไม้เหยียน
<laughs> ครับ
มันเหยียนเหยียนเหยียงเหยียงนี่แหละน่าจะเป็นเวียดนาม
ใช่ครับตัวนี้ใช้ดีครับเป็นฟิล์มฟิล์มเคลือบแผลอย่างดีเลยครับแผลเดินดีครับผม
มันเป็นของเวียดนาม
ใช่ครับของเวียดนามเหมาะสำหรับโมกเหมาะสำหรับสายเขียงเลยฮะไม้เขียงได้ทุกชนิดครับใช้ได้กับไม้ทุกชนิด
เออไม้ นะไม้ทุกชนิด
ใช่ครับ
เวียดนามนี่ขึ้นชื่อเลยนะ
ครับ
อันนี้อันนี้ถ้าใจสนใจทักมาดีกว่า
เรื่องโมก ใช่ครับใครสนใจก็ทักมาครับราคาไม่แพงครับ
เออเออเออ
กระปุกนี้ใช้ได้หลายปีครับ
แบ่งๆกันไป
ครับผม
นะครับปลูกหนึ่งใช้นานอยู่
ครับ
นะ
ข้างในจะเป็นสีชมพูครับ
ไอไอเนี่ยมันจะเป็นแบบนี้ใช่ไหม
ใช่ครับเป็นเนื้อสีชมพู
อ๋อข้างในเนื้อสีชมพู
ใช่ครับใช่
แล้วก็เวลาทาก็สีชมพู
ใช่ครับมันก็จะเป็นฟิล์มเคลือบเคลือบผิวอย่างนี้เลยครับใช่ครับแล้วก็ทำให้เนื้อไม้ตรงที่เราตัดอ่ะมันไม่เป็นเชื้อราไม่ไม่นี่ครับมันก็จะแผลมันก็จะเดินเร็วดี
เออ แผลเดินเร็ว อืม พูดง่ายๆคุณพูดลองแล้ว
ลองแล้วครับใช้ดี
ลองแล้วก็โอเคเลยไม่หวงไม่หวง
ใช่ครับ ของดีก็เลยบอกต่อ
เออเพราะว่าเดี๋ยวมันจะไม่มีคนสร้างไม้มาแข่ง
อ่าฮะใช่ครับ เดี๋ยวมันจะเหงา
<laughs> มามาประชันไม่ไม่ใช่แข่งฮะประชันกัน
ใช่ครับ
ประชันกับแข่งเนี่ยมันมันคนละอย่างแข่งเนี่ยมันเอาเป็นเอาตายแต่ประชันกันเนี่ยนะ
ครับ อืม ใช่ครับ
ประชันกันก็แล้วกันนะครับนะ
ใช่ครับทุกวันนี้ว่ากันด้วยฝีมือเลยครับ
เอา เออด้วยฝีมือล้วนๆเลยเนี่ยนะโอเคเลยนะครับ
อืม
สวยมากครับไม้ต้นนี้นะขึ้นกิ่งซับก็ตรงนะ
ครับ
ซับหน้าซับหลังซับหน้าซับหลังเป๊ะเลยครับ
ใช่ครับ เอ๊ะ
นะเอาละนะฮะให้ดูเป็น กรณีศึกษา สำหรับน้องๆเยาวชนคนรุ่นใหม่แล้วก็นักสร้างสรรค์ทุกท่านเลยนะใครสนใจที่จะสร้างบอนไซโมกหนูลาก็ลองดู
ครับ
มันเป็นไม้โบราณเก่าแก่มาแล้วนะ
ใช่ครับ เป็นไม้ที่น่าน่าเล่นอีกชนิดหนึ่ง
นะเพราะฉะนั้น เออไม่ใช่ไม้ใหม่นะเป็นไม้เก่านะของท่านนายกท่านขึ้นหิ้งไว้หมดแล้วนะ
ใช่ครับ ใช่ ใช่ครับ
ท่านไปเล่นลีลาใครสนใจเรื่องลีลานะฮะอย่างของคุณพุทธนี่ก็มีเยอะแยะ
ใช่ครับ
มาดูได้เทียนนี่ลีลาเป็นส่วนใหญ่เลยนะคุณพุทธนะ
นี่ครับ ใช่ครับผมก็เล่นตาม ไม้ไปเลยครับตามสไตล์ของ
นี่นี่นี่ใครอยากสนใจใช่ใช่ใช่คุณพุทธอยากดูไม้ลีลาจริงๆแล้วมี
ธรรมชาติที่มันให้มาใช่ครับ ครับ รายละเอียดก็เหมือนเหมือนกันครับเป๊ะรายละเอียด
แทบจะ แทบจะทุกต้น
ใช่ครับ
นะครับเนี่ยมาดูไม้ลีลาใครเบื่อไม้ตรงต้นมาเลย นะมาดูเทียนทะเล
<laughs> ที่นี่มีทุกอย่างครับทรงต้นก็มี
เออทรงต้นก็มี
อ่า
นะไม้คนคู่ก็มีสไตล์คนคู่เลยต้นนั้นนะเทียนนะ
ครับ
นะครับเอาละครับ สำหรับคลิปนี้ขอบคุณมากครับคุณพุทธครับ
ครับผมครับสวัสดีครับ
ครับสวัสดีครับ